สวัสดีครับทุกคนครับ ครับผม
ณเดชน์ค่ะ
ครับ
จริงๆเนี่ยตามคอนเซ็ปต์แล้วก็ต้องทักทาย
ครับผม
อย่าทักทายอะไรที่ยาวกว่านี้แล้วเรียกเสียงกรี๊ดได้มากกว่านี้ทักทายชาวเลอาสาหน่อยค่ะ
อ่า สวัสดีครับชาวเลอาสาทุกคน นะ แล้วต้องยากอะไร
ยาย่าสักนิดสักนิด
ค่ะขอสวัสดีนักเรียนทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่มาร่วมงานด้วยกันค่ะ
เออ ณเดชน์คิดว่าซ้ายมือกับขวามืออันไหนแซ่บกว่ากันคะ ถึงขั้นไม่ต้องมองหน้ากันระหว่างที่เดินทางเข้ามาเขตสายไหม
ครับ
น่าจะผ่านทางต่างๆที่ยังมีน้ำท่วมอยู่จนถึงเข้ามาบริเวณของโรงเรียนมีความรู้สึกยังไงบ้างเราเห็นภาพต่างๆ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในแถวสำนักงานเขตสายไหมอยู่แล้วผมอยู่ที่สายไหมอยู่แล้วก็
อ่า ค่ะ
น้ำท่วมเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
นะแล้วก็ครับผม ดีใจครับวันนี้ดีใจมากนะที่ได้มานะ ร่วมเรียกว่าอะไรอ่ะฟื้นฟู
อ่า
สภาพจิตใจแล้วก็สภาพของสังคมสภาพโรงเรียนด้วยในวันนี้นะตลอดเวลาตลอดระยะทางที่นั่งรถมากัน
อืม
ค่อนข้างจะเห็นว่าน้ำยัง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 ท่วมอยู่เลยถึงแม้ว่าเขาจะประกาศว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงแล้ว
ยังท่วมอยู่ ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยยังท่วมอยู่เลยแล้วก็เสียใจรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าจริงๆชุมชนสายไหมเนี่ยเป็นชุมชนที่ค่อนข้างใหญ่
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคนอาศัยอยู่เยอะมากนะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกปิติมากเลยที่ได้มา
อืม
ร่วมงานในวันนี้ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นความรู้สึกกลั่นออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจตอนนี้มาฟังความรู้สึกของสาวสวยบ้างดีไหมคะยาย่าเป็นยังไงบ้างระหว่างเดินทางแล้วก็เข้ามาที่โรงเรียน
ตกใจค่ะ เพราะจริงๆ หนูเป็นหนูไม่ได้เจอน้ำท่วมค่ะ บ้านอยู่บางนา ก็เลยไม่ได้เจอกับน้ำ
ไม่ไม่อินเทรนด์ตกกระแสมากๆเออ
ไม่อิน ใช่ค่ะ ก็ รู้สึกว่ามันน่าจะลำบากมาก
ใช่ใช่
ก็น่าจะเป็นอะไรที่เศร้าค่ะ เพราะว่าเชื่อว่านักเรียนทุกคนคิดถึงเพื่อนๆอยากจะมาเรียนอยากกลับมาเรียนก็วันนี้จะเต็มที่มากเลยค่ะจะช่วยทำความ
อืม คือเอาความรู้สึกของตัวเองเพราะว่ายังเรียนอยู่ถ้าสมมุติว่าเราแบบปิดเทอมไปนานๆไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้มาเจอคุณครูมันต้องรู้สึกนะ
ใช่ ใช่มันจะเหงาอยากกลับมาเรียน
เออ
อยากกลับมาเรียนกันไหมคะ
อยากก็ได้ <laughs> อยากก็ได้เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอดูความพร้อมของณเดชน์ก่อนเตรียมความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเพราะว่างานหนักมากช่วงนี้
อ่ะ ผมพร้อมมากวันนี้
เออ
เรียกได้ว่าฟิตมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
จริงเหรอ
เชื่อหรือเปล่า ผมพร้อมมากน้องยาย่าผมพร้อมมากแต่อยากทราบอยากได้ยินเสียงความพร้อมของทุกคนในที่นี้ดีกว่า โอ้โห
ยาย่ายาย่าแอบกระซิบบอกว่าถ้าวันนี้ไม่สะอาดไม่กลับบ้าน
ถูกต้องค่ะ
เออ
จะทำความสะอาดให้สะอาดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ่ะได้คุยกันเล็กน้อยพองามเพราะว่าเดี๋ยวจะให้สองคนนี้ไปเตรียมความพร้อมก่อน แต่ว่าจะบอกแบบนี้นะคะ
ค่ะ
หลังจากสัมภาษณ์พรีเซนเตอร์คู่ซี้เลทั้งสองท่านของเราจบลงเรียบร้อย เราจะแบ่งน้องๆตามสีเขามีสีเขียวสีส้ม
สีเขียวสีส้มสีน้ำตาล
เออ
อ่า
จะแบ่งออกไปทีละสี
ครับ
ไปรับอุปกรณ์ด้านหน้าประกอบไปด้วย
ข้างหน้านู้นเลย
ไม้กวาด
ไม้กวาด
ถุงขยะ
ถุงขยะ
นะคะไปเก็บขยะให้ก่อน
แล้วอย่าลืมนะฮะหัวใจครับ พี่ทิ้งไว้หลายดวงนะ
ขอท่าหัวใจกับยาย่าหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
ขอท่าหัวใจกับยาย่าหน่อยได้ไหมคะเอาหัวใจ เออ
ขอบคุณครับฝากให้ทุกคนนะหัวใจฝากฝากกำลังใจไป
ก็แบ่งไปทีละสีแบบนี้
อ่า
เก็บขยะด้านนอกทั้งหมดเลย หลังจากเก็บเรียบร้อยใช้เวลาแป๊บเดียว warm up กันก่อนนะคะแล้วให้น้องๆกลับเข้ามานั่งตามสีเพื่อทานอาหารกลางวันร่วมกัน
ครับ ครับผม
หลังจากนั้นเราจะปล่อยตามสีพร้อมกับผู้นำนะคะของแต่ละสีแยกย้ายกันทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจะอธิบายว่าใครจะไปโซน
ครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เขาทีมแต่ละทีมเนี่ยไม่ได้ทำความสะอาดแค่ทีมตัวเองนะ
ใช่
พวกพี่ๆก็จะไปด้วย
ณเดชน์จะไปทุกทุกโซนเลยใช่ไหม
อ่า ไปทุกโซนเลยไปทุกสีไปช่วยกันเลย
อ่าอยู่กันถึงช่วงเย็นๆเลยแน่นอน
นะครับผม ใช่ก็ฝากถึง ทุกๆคนด้วยละกันน้องๆนักเรียนนะไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือว่าพี่น้องทุกคนนะที่ได้มาร่วมงานกันกันด้วยกันในวันนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญไปร่วมด้วยกันแล้วกันครับผม
ใช่แล้ว เอาล่ะเพราะฉะนั้นเราให้ณเดชน์เป็นคนปล่อยแล้วกัน เราจะเริ่มปล่อยจากสีเขียวออกไปด้านนอกก่อนพร้อมไหม
ได้ครับผมได้เลยครับอ่า
เอาแล้วพร้อมแล้วขอผู้นำเชียร์หน่อย
เอาสีเขียวขอเสียงหน่อย สีเขียวตบมือหนึ่งครั้ง
ทำไมมันหงอยอย่างนั้นน่ะ
งั้นไม่ให้ไปก่อนละ
หงอยมาก หงอยมาก
อ่ะสีเขียวตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง สามครั้งครึ่ง
ยากแล้วยากแล้วยากแล้ว
เอา
เรียนมาแบบเต็มๆเอาล่ะถ้าสีเขียวพร้อมแล้วเดี๋ยวให้ณเดชน์กับยาย่าไปพักแล้วเดี๋ยวตามไป
เอา อ่ะ ครับ
สมทบนะคะเอาปรบมือให้กับพรีเซนเตอร์ของเราด้วย
ขอบคุณครับคุณครูครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสีเขียวสีเขียวลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยทีละสีนะคะอุปกรณ์ด้านหน้า
ค่ะ น้องแอนตี้ขา
เราจะมี
เดี๋ยวเราจะให้ณเดชน์ยาย่าเขาแต่งตัว น้องๆครับของ